ตั้งแต่วันที่เธอไม่อยู่ ชีวิตฉันช่างเหงาเหลือเกิน อยากจะนอนก็นอนไม่หลับ ก็ใจมันนึกถึงแต่หน้าเธอ ฝากไป กับสายลม ช่วยนำมันไป ให้ถึงเธอ อยากบอกความรู้สึก ว่าฉันคิดถึงเธอ
คุ้นเสียงกันบ้างไหมล่ะคะนี่เป็นอีกหนึ่งบทบาทความสามารถของตัวเต็งนายกรัฐมนตรีพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขวัญใจชาวด้อมส้มที่หลายคนอาจจะคุ้นชินกับบทบาทนักธุรกิจและนักการเมืองแต่ครั้งหนึ่งทิมพิธาเคยออกซิงเกิลเป็นของตัวเองกับค่ายเพลง Monday Music ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้คมชัดลึกมีโอกาสได้มาพูดคุยกับคุณก๊อฟมือเบสแห่งวง Good September โปรดิวเซอร์เพลงสายลม
ตลอดเวลาที่เคยมีเธอ
ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวการทำงานเพลงในครั้งนั้นร่วมกับคุณพิธากันค่ะ
หัวใจฉันก็เป็นของเธอ
เพื่อนผมที่ประเทศคริสเตียนเนี่ย
ความทรงจำที่ฉัน
ก็คือ พี่ชายเขาคือพี่ทีม ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่คริสเตียนเหมือนกันเนี่ยฮะแล้วก็
ภาพเธอก็ไม่
เขาก็รู้ว่าโอเคผมแบบอยู่ Good September นะเป็นโปรดิวเซอร์ทำเพลงแล้วก็เขาเลยบอกเฮ้ยเหมือนได้คุยกับพี่เขาว่าพี่เขาแบบสนใจแบบ
อยากบอก
อยากจะทำเพลงพิเศษสักเพลงหนึ่งอะไรอะไรแบบนี้เหมือนมีซิงเกิลสักหนึ่งเพลงก็เลย ไปติดต่อมาไอ้ก๊อฟแบบมาคุยไอเดียกันนะพี่มีประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
ที่ฉันมี
เพลงนี้มันค่อนข้างนานแล้วเนอะแบบสิบปี
ในทุกความรู้สึก
ก็ ตอนนั้นโจทย์เขาคือว่าเขาอยากมีเพลงพิเศษเป็น
ก็รักเพียงแค่เธอ
เพลงอ่าสักเพลงหนึ่งที่เขาแบบ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่เขาได้เจออะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงเวลาที่ณตอนนั้นแล้วก็เขาก็บอกว่าโอเค เขาขอ เขาชอบคำคำว่าสายลม ซึ่งบอกว่าเออก๊อฟลองดีไซน์หน่อยว่าโอเคสายลมแล้วแบบมันจะออกมาเป็นเพลงประมาณไหนกับเนื้อร้องที่เขาไม่ใช่เนื้อร้องสิเอ่อเรื่องราวที่เขาให้ผมมา ผมก็ฟังจากเรื่องราวพี่เขาแล้วรู้สึกว่าอ๋อโอเคเดี๋ยวผมก็จะแต่งให้มันเป็นเป็นแนว ที่เขาที่คิดว่าสไตล์พี่เขาที่สุดเลย
รักเพียงแค่
ผมว่าพี่ทิมอ่ะเขาฟังเพลงลึกนะฮะซึ่ง เขาฟังได้หลายแนวมากเลยแต่ว่าโอเคสื่อที่เห็นอาจจะบอกว่าชอบแนวร็อก alternative อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆพี่เขาฟังได้เรียกว่าฟังหมดทุกแนวเลยครับ จะเป็นแบบบางบางบางแนวผมบอกว่าพี่ฟังแบบนี้เลยเหรออะไรเงี้ยใช่พวกอิเล็กทรอนิกส์จัดๆอะไรเงี้ยเขาก็ฟังอะไรเงี้ยซึ่ง คราวนี้พอโปรเจกต์เนี้ย มันก็เกิดว่าพี่เขาชอบเพลงที่ ไม่ได้ mass มาก เอ่อก็เลยคุยกับผมว่า เฮ้ยพี่อยากได้แบบเมโลดี้มันมีความหม่นๆหน่อยนะ dark dark นิดนึง แล้วก็โอเคฟังแล้วก็แบบ เป็นสไตล์เขาอะแบบค่อนข้างชัดเจนมากนะผมก็เลยโอเคพอพอ get เขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้น ผมก็เลยทำออกมาเป็นเพลงสายลม สายลมเนี่ย ผมว่าในถ้าผมจำไม่ผิดนานแล้วก็น่าจะประมาณสัก หนึ่งเดือนอะในการที่ผมจะแต่งแล้วก็เริ่มให้พี่เขาเข้ามา test ร้องมาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสักเดือน แปลกใจเพราะว่า มันเป็นเพลงที่เรา เหมือนลงไปในทุกแพลตฟอร์มเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นอะเรา happy แล้วเหมือนกับเราได้เพลงที่ได้ทำกับพี่ทิมรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันเป็นเพลงที่โอเคนะอินดี้แบบเป็นแนวแบบ indie folk อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วอยู่ๆแบบเอ๊ะตอนนี้คนเริ่มมาสนใจกันเพราะว่าอาจจะเป็นว่าพี่ทิมก็น่าจะกำลังมาในช่วงนี้ทุกทุกทุกสื่อก็น่าจะสนใจอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจนะครับกับกับ กับพี่เขาด้วย ใช่ครับมีเพลงหนึ่งที่ cover ของเอ่อของพี่เจี๊ยบครับเพลงเธอเห็นท้องฟ้านั้นไหมอ่านั่นแหละฮะมีเพลงหนึ่งที่ทีมเขาก็ได้ได้ร้อง cover ซึ่งเป็นเพลงที่ผมผมก็ทำให้พี่เขาเหมือนกันแต่ว่า จะเป็นเธอเห็นท้องฟ้านั้นไหมแบบเวอร์ชั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์หน่อย ก็จะมีความแบบอีกสไตล์หนึ่งเลยซึ่งก็ไปลองฟังดูได้นะฮะเพราะมันจะมีความอินดี้ความอิเล็กทรอนิกส์ที่มันเป็นสไตล์พี่ทิมที่เราน่าสนใจครับ
เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฉันเก็บเอาไว้ ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้น เสมอ
ก็โหก็รู้สึกดีใจนะเพราะเราผมไม่คิดว่าตอนนั้นนะสิบปีที่แล้วพี่เขาเป็นนักธุรกิจโอเคแบบเรารู้จักในนามว่าพี่ทีมนักธุรกิจนะทำทำเกี่ยวกับธุรกิจ ก็โอเคอยากมีซิงเกิลที่เป็นเพลงพิเศษ อยู่ๆมาวันหนึ่งแบบเฮ้ยพี่จะเป็นว่าที่เป็นนายกในเร็วๆนี้ ผมก็โหตกใจนะก็แต่ว่าในใจลึกๆก็รู้สึกดีใจกับพี่เขาด้วยครับที่เขาประสบความสำเร็จแบบนี้ครับ ตอนนั้นพอทำจบแล้วเนี่ย ก็เริ่มสนุกกันแล้วพี่เขาก็มี กำลังเฮ้ยเดี๋ยวเราเฮ้ยก๊อฟเราว่าอาจจะทำเพลงเร็วสักเพลงนะเหมือนมีคุยกันว่าโอเคเป็นโปรเจกต์ประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็โอเคพี่ผมก็เริ่มเริ่มคิดเริ่มดีไซน์ไว้แต่ว่า อ่าแล้วเราก็เงียบกันไปเพราะพี่เขาอาจจะงานค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจเพราะว่าเราเราเราหาเวลามาทำแบบเป็น เป็นงานอดิเรกอะมันรู้สึกว่าโอเคถ้าพี่ว่างผมว่างก็มาสนุกกัน ยินดีเลยฮะเพราะว่าถ้าพี่ถ้าพี่ทีมเขามีเวลาที่จะมาร้องกับกับกับผมหรือมาทำด้วยกันเนี่ยผมพร้อมที่จะทำให้พี่เขาอยู่แล้ว ก็เอ่อช่วงนี้ก็มีอ่าพอดีนักร้องอ้ำนะฮะก็มีไปแจมแจมร้องกับพี่เขามีเทรนเทรนร้องกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ก็มีถามถามพี่เขาว่าพี่ถ้ามีโอกาสก็มาแจมกับ Cool September ด้วยนะครับพี่เขาบอกโอเคถ้ามันถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวไว้มาแจมด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ก็รอในอนาคตไม่แน่อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า
เธอเห็น
เพลงสายลมนะครับก็ search ใน YouTube ได้เลยว่าสายลมทิมพิธาก็จะเจอเพลงนี้นะฮะเพราะว่าอยู่ในค่ายของ Monday Music ซึ่งเป็นค่ายที่ผมอ่ะ เอ่อทำตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้วณปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะ ก็ลองลอง search ดูก็จะเจอแล้วก็ แล้วก็ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าจะมี พี่เก้งพี่ติ๊กเพกาวก็มาแจมกันในมาช่วยกันทำค่ายด้วยนะณเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ณปัจจุบันตอนนี้ซิงเกิลล่าสุดก็ในในของ Monday Music ก็จะมี Cool September ก็ฝากสักเพลงหนึ่งชื่อเพลงฝันนะครับลองไปฟัง
เพลงสายลมเพลงแนวอะคูสติกป๊อปที่มี sound ดนตรีเท่ๆผสานเสียงร้องที่มีเอกลักษณ์คืออีกหนึ่งผลงานของผู้ชายที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ของเหล่าชาวด้อมส้มใครยังไม่ฟังลองหาฟังกันได้นะจ๊ะ
รักเพียงแค่เธอ